ตอนนี้เรามาประตูท่าแพนั่นไงนก นั่นไง
ดูครับว่า feel จะเป็นยังไง เราถ่ายกันห้าคน
โลกโมลีนะครับตอนนี้
ตอนนี้เราก็มาทานข้าวที่ร้านข้าวซอยนิมมานนะครับ
ชิมกันหรือยังครับ ครับ ตอนนี้มาแวะเฟิร์นคาเฟ่นะครับ แนน หวาน snap เอาหนึ่งสองแชะ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาที่โป่งแยง Jungle Coaster and Zipline กันนะครับ มาซื้อ ticket เพื่อจะเล่นเครื่องเล่นกันนะครับ
มา Jungle Coaster กันนะครับ
เดินเดินเดิน เดินครับ เดินไปเล่นเครื่องเล่นกัน ใจยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมก็กลัวนิดๆหน่อยๆนะครับ
ทางเข้า
ตรงนี้เป็นจุดที่มาดูรูปที่เขาถ่ายให้นะครับตอนที่เราเล่นเครื่องเล่น
เดี๋ยวรอแนนก่อนสิ Jungle Coaster นะคะ มาเร็ว
บ้านไหนก็ซื้อเหรียญได้
อ่ะ ไม่รู้ อะไรนะ
เจนใจพอ ข้างหน้าปะจะได้ถ่าย เราก็ไม่เป็นไรพี่ติ๊ก
ไม่น่ากลัวใช่ไหม
ไม่น่ากลัวเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเด็กสามขวบยังนั่งได้
เขานั่งกับพ่อเขาไง เรานั่งคนเดียว
แล้วเขานั่งข้างหน้าได้ไงแสดงว่ามันน่ากลัวไม่น่ากลัวเขาไม่พาลูกมานั่งหรอกพ่อเอ้ยพี่ติ๊ก
อาการตื่นเต้นก็มานะ
เหรอ
แสดงว่าไม่น่ากลัว
ครับผะอืดผะอมนะครับ
นั่งหลัง
ไม่เป็นไรนั่งคนละคัน
<laughs>
เออนั่งคนละ
เอาหมันยังไม่มา เดี๋ยวก่อน ขวาคืออะไร
ดึงเข้าตัวอันนี้เหรอคะ
เดี๋ยวต่อได้นะครับ ครับ
โบกมือให้มากล้องหน่อย
ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
อันไหน อันไหนเบรก อันไหนไปข้างหน้าคืออะไร
อันไหนเบรกเบรกคืออย่างนี้
สีน้ำเงินขึ้นเลยครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ
ครับ
ขึ้นได้เลยครับ
พี่ปิ๊กไปขึ้นอันนู้นหนูอยู่
สีส้มอีกหนึ่งครับผม
นะครับ
สำหรับวิธีการเล่นนะวิธีการเล่นเนาะมันโยกข้างๆนะครับสองฝั่งนะ ตอนนี้มันเบรกให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องทำก็คือต้องดันให้รถมันวิ่งนะครับรถมันไม่ไปนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ ดันก็ไป เราไม่ดันมันก็จอดนะครับ ตอนลงไปห้ามหยุดห้ามจอดตลอดทางนะครับโทรศัพท์มือถือแว่นตาหมวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาลงไปแล้ว ดูแลรักษาของตัวเองด้วยนะครับเอากลับมาด้วยเนาะ ครับเราเลย
ไปละครับ เออ อ้าว เอากล้องสิหนู ดันยัง ดันยัง ไปแบงค์โอ้โห มันต้องดันอย่างนี้เลยเหรอ อย่า อย่า โอ้โห ว้าว ฝนลงเม็ดด้วย โอ้โห เอื้อ เอื้อ ฮ่า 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 ไอ้แนน อ่า พร ยา แนน ปล่อยมือได้ใช่ป่ะ เออ ยู ขึ้นแล้ว ใช่ โอ้โห อย่างมันอะ สุดยอด วู้ ยา แนน <laughs> เออว่ะ อยากรู้ว่าเราได้กับเขาเปล่า
หมายถึงรูปที่เขาถ่ายเราตอนเล่นเครื่องเล่นนะครับ
หน้าน่าจะเหวอหน้าดู ไม่รู้ ไหนวะปลด
ไม่ใครฉี่แตกอ่ะ
ไหน ไม่มี ร้องอยู่คนเดียว เราเนี่ย สัมภาษณ์ บรรยากาศ มือสั่น
ไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัวเลย แต่มันเหวี่ยงจริงนะ
น้องคนนี้กิน
กรี๊ดดังมากเลยอะน้องคนเนี้ย
ปวดเสียวอ่ะ
เออ
นี่ครับภาพที่ได้หน้าอย่างเวอร์เลย ก็เลยไม่เอามานะครับ ทั้งแนนทั้งปิ๊บ แล้วน้องอีก สามสี่ คนก็ไม่ได้เอามานะครับ เพราะรูปไม่ไม่โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราเล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้ว อยากน้องสามคนเขาอยากเล่น zipline นะครับ ที่นี่ก็มีแต่มันสั้น พี่คนขับรถเขาก็เลยแนะนำไปอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นที่ไหน ติดตามกันเลยครับ
Two thousand years later.
เอาละครับ เราก็มาอีกที่หนึ่งนะครับ ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่ที่มีกิจกรรมให้เล่นกันนะครับ มีซิปลง zipline มีฟาร์มแกะ มีคาเฟ่คาเฟ่ มีอาหารให้สั่งกินนะครับ เป็นคาเฟ่ที่ครบวงจรที่หนึ่งนะครับ
แล้ว อันนี้นั่งรถไฟเข้าไปข้างใน เพื่อจะไปคาเฟ่ข้างในนะครับ อันนี้ก็ถ้าคนที่จะเล่นสลิงหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีฐานแต่ละฐานผ่านมาตรงนี้ อันนี้ชื่อ ชื่อ
ฟินิก
ฟินิกอ๋อ
Zipline
Phoenix Zipline เย้ ได้นี่ไงเขามีฟาร์มแกะ
เดี๋ยวเขาตกหล่นทหารนะ
นี่อ๋อฟินิกมันมีซุ้มแบบนี้มีอุโมงค์
มีอุโมงค์ด้วยเหรอ เออ เข้าอุโมงค์ด้วย
ไหนอุโมงค์
เนี่ย
อ๋อ
อุโมงค์ขุนตาลที่เราจะเข้าเมื่อเช้าไง
<laughs> นี่ไงอุโมงค์ขุนตาล น่ะ เอ๊ ถึงแล้วถึงที่จะลงแล้
น้าเขาจะกลับไปนี่
ว
ไปรับสองคนนั้น
จอดแล้วครับ
ครับ ก็รถไฟก็จอดเสร็จนะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นคาเฟ่อยู่ด้านในเราไม่ได้ถ่ายมานะครับ ก็จะปล่อยให้น้องๆสามคนไปเล่น zipline กันนะครับ ค่า zipline ก็ประมาณพัน พันสองกับพันเจ็ดอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะมีแผน A แผน B อะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแผนไหน แผน A ก็จะยาวหน่อย แผน B ก็จะสั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่จริงก็มีคลิปวิดีโอแหละครับ อยู่ที่น้องไม่ได้ขอมา ดูภาพไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนปิ๊บกับน้องแนนแล้วคนขับรถก็ไปสั่งอาหารนั่งกินน้ำรอน้องเขานะครับ หลังจากน้องเขาเล่นกิจกรรมเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นม่อนแจ่มไปที่พักกันเลย
ครับม่อนอิงดาว ถึงแล้วครับม่อนอิงดาวครับ เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะครับ ไป ติดต่อห้องพักก่อนเราจองไว้ไปไปไปเชฟ สามสาวอีกสาวหนึ่งวิ่งไปห้องน้ำแล้วครับ ไปไปไปขึ้นไปติดต่อห้องพัก แค่นี้ก็ได้ วิวม่อนอิงดาว มาติดต่อห้องพักกันนะครับเช็คอิน อึ๊บ ล็อบบี้เขาก็จะมี อ้าว ป้าป้าป้า เอาไม่ไปเช็คอินก่อนเหรอคะ จ้ะนะคะเป็นโดมค่ะ
เป็นลมแล้วค่ะ
reception นะครับ หันมาขวามือนะครับ ว้าวดูหมอกนะครับตอนเช้าว้าว อันนี้ sample นะครับตอนเย็นอากาศกำลังเย็นๆ
กระเป๋าพี่
ยังไม่ได้เอามาครับอยู่ที่รถ
เออเราได้ตรงนี้เหรอ อันนี้ที่นอนสามคนตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้สิคะ พี่จะรู้ไหมนะหนูแบ่งกันยังไง
มีเตียงเสริมไหม
ไม่มีเตียงเสริมค่ะ
อ๋อไม่มีเตียงเสริมก็เอานี้แหละ
อันนู้นเตียงเสริมเหรอคะ
เออตรงนี้มีเตียงเสริม ก็ มีร่มมีอะไรให้ด้วย
หัว <laughs> หัวชน เปิดไฟสิคะ
อยู่ตรงไหนแล้วคะ
สวิตช์อยู่นี่ค่ะ
หัวนอนอะ
ไม่เอาก๊าซก๊าซเสียบมันจะขึ้นไหมอ่ะ โอเค
เอออยู่ อันนี้เดี๋ยวของเราเราจะไม่กิน
ครับสรุปคืนนี้นอนห้องนี้กับน้องแนนนะครับสองคนอีกสามคนไปอีกหลังหนึ่งนะครับมันจะมีเบาะเสริม บรรยากาศในห้องก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ของใช้ก็ครบนะครับมีไดร์เป่าผมมีกาน้ำร้อนมีทีวีมีแอร์นะครับ
หมอกกำลังจะมา
อากาศเย็นกำลังพอดีนะครับ
บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ว้า อืมกระโดดข้ามไปได้ไหมครับ
ไม่ไม่ต้องมา
กระโดดได้ไหมครับ อยากไปอยู่ด้วยครับ นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับ ไฟแต่ละโดมก็สวยๆ
เอาละครับชมบรรยากาศยามเย็นเสร็จแล้วก็หามุมถ่ายรูปกัน ดูครับว่ามุมที่ถ่ายรูปเราจะได้สวยไม่สวยนะครับ ดูกันครับ
จ้า อากาศหนาวหนาว กับแอลกอฮอล์อุ่นๆ หนาวอ่ะ ตอนนี้ สิบเก้า องศานะครับ ฝนก็เริ่มปล่อยๆแล้วนะครับ
เออ รอบนี้เขาเป็นรอบ
ไปเข้านอนกันครับ
ใช่ครับ Morning ครับ ตอนนี้ เป็นเวลาหกโมงครึ่งครับ
ครับคลิปนี้ขอตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปคลิปนี้มันยาวแล้ว
ว้าว โอเค